สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลเสือราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพูดมาคุยถึงทิศทางของดวงชะตา แนวทางทิศทางไกด์ไลน์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ โดยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะเป็นไปในแนวทิศทางใด เป็นในแนวไหน เพื่อท่านจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกาย เตรียมความพร้อมวางแผนที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพื่อจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ ความสำเร็จ โชคลาภให้เข้ามาหาท่าน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดวงของชาวราศีกรกฎโดยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ถือว่าชาวราศีกรกฎดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่โดดเด่นอะไรมาก ดวงอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่ก็ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ในบางเรื่องบางด้าน บางเดือนก็มีจังหวะที่จะทำให้กิจการการงานก็มีคนสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลัง บางเดือนไม่ว่าจะทำอะไรก็อาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคตามมาด้วยเช่นกัน เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์นี่นะครับที่เข้ามาในภพต่างๆของท่าน ก็อาจจะทำให้ตลอดทั้งปีมีจังหวะชีวิตที่แตกต่างกันมากในแต่ละเดือน แต่เหนือสิ่งอื่นใดโดยภาพรวมแล้วชีวิตของท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแน่นอน เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับท่านได้สั่งสมความรู้ประสบการณ์อะไรมามากพอสมควร สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ไม่ว่าปีนี้จะมีอะไรเข้ามามีปัญหาอุปสรรคเข้ามา ท่านก็สามารถแก้ไขปรับปรุง เปลี่ยนแปลงมันได้แบบสบายๆ สำหรับท่านที่มีการส่งผลงาน ส่งเอกสารสมัครงาน รอฟังการตอบรับจากหน่วยงานต่างๆ ในปีนี้นะครับมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้รับข่าวดี เพราะนั้นเปิดโทรศัพท์ เปิดไลน์อ่านไลน์เปิดอีเมลไว้อ่านอีเมลนะ ให้เป็นเช็คอีเมลเป็นระยะระยะ เปิดโทรศัพท์ไว้ เห็นเบอร์แปลกๆเข้ามาก็รับหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ท่านมีข่าวดีเข้ามา ให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจพบกับความสำเร็จในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะหลังจากช่วงกลางปีไปแล้ว ความรักการงานการเงินจะมีความสมดุลทั้งสามด้านกันเลยทีเดียว ความรักก็จะมีเสน่ห์การงานก็ไหลลื่นการเงินก็คล่องตัวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับดวงโดยทั่วไปโดยภาพรวมนะครับของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องหลักๆ ซึ่งผมก็จะมาพูดมาคุยไกด์ไลน์ดวงในด้านต่อไปนะครับ เฉพาะเจาะจงลงไปในด้านของความรักนะครับ ดวงความรักของชาวราศีกรกฎโดยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงต้นปีคนรักคู่ครองเขาจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ทำให้ท่านได้ส่วนแบ่งได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองกับคนรัก การเดินทางไปท่องเที่ยวทัศนศึกษาทัศนาจร จะทำให้คนที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันมีปัญหากันนี่นะครับ กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น คนโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้พบเจอความรัก นะครับแต่ถ้าพบเจอคนรักที่มีอายุน้อยกว่า คนโสดจะต้องระวังเพราะเขาอาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนอาจจะนำมาซึ่งความวุ่นวายให้กับท่าน ส่วนช่วงกลางปีความรักด้วยความดูดีด้วยความมีเสน่ห์ นะครับมักจะดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาหาท่านเยอะแยะมากมายทำให้ท่านได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้เลือกสรรได้ เลือกคนที่ถูกอกถูกใจเคมีตรงกัน นะครับอะไรประมาณนี้แต่ท่านต้องระวังนะถ้าเลือกมาก เลือกมากเกินไปนี่มันก็ได้แต่เปลือก นะเหมือนสำนวนที่ว่าเลือกนักมักได้แล่อะไรประมาณนี้ และก็ให้ระวังนะครับความรักที่เกิดจากสื่อสังคมออนไลน์ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยจะจีรังยั่งยืนสักเท่าไหร่นี่นะครับเขาอาจจะนำมาซึ่ง ความเดือดร้อน มาให้ท่านได้ ส่วนปลายปีความรักของคนโสดก็ยังมีความโดดเด่น การพบรักอาจจะได้พบ รักกับใครนะคนโสดนี่ก็คือพบรักกับลูกจ้าง พนักงาน หรือแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานผู้จัดการของท่านนี่นะครับท่านก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักกับเขาเหล่านั้น การเดินทางการเปลี่ยนแปลงสถานที่บ้างนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตรักที่น่าเบื่อกลับมามีความสุขกลับมาโรแมนติกกลับมาสดชื่นได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ในปีนี้ ชาวราศีกรกฎให้ระวัง ถ้าได้พบความรัก หรือคบกับคนที่มีอายุน้อยกว่าท่านอายุอ่อนกว่าท่าน มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ หรือใคร คบไปแล้ว ก็ให้เรียนรู้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากฟังเหตุผลให้มาก นะครับมันจะ ปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ไปได้ นะดวงความรักของชาวราศีกรกฎก็ออกมาประมาณนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมา ในด้านของการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎโดยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับดวงการเงินในช่วงต้นปีท่านจะมีรายได้เข้ามานะครับจะมีรายได้เข้ามาแต่รายได้ที่เข้ามา ก็มักจะหมดไปหมดไปเพราะอะไรหมดไปเพราะการถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบซะเป็นส่วนใหญ่นี่นะครับหรือเป็นประเภทหาเงินมาได้คนอื่นเขาก็หยิบยืมมาไปหมด นะครับแต่ชาวราศีกรกฎก็มีโอกาสนะที่ท่านจะได้รับโชคลาภเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจ จากใครจากคนรักจากคู่ครองของท่านเพราะฉะนั้นถือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงต้นปี คนรักคู่ครองของท่านนี่นะครับจะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับท่าน รายได้ จะเพิ่มขึ้นจากการพูดการเจรจาการขายนิตยสารการเขียนนิตยสารบทความต่างๆจะทำให้เกิดรายได้ ส่วนกลางปีการเงินถือว่าดีขึ้นจากช่วงต้นปีมากพอสมควรดีนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านยิ่งขยันยิ่งจะได้เงินเพิ่มมากขึ้น นะครับการลงทุนค้าขายระยะสั้น ใช้เวลาไม่นานจะทำให้ได้รับผลตอบแทนเป็นเท่าตัวแต่ถ้าระยะที่นานๆอาจจะทำให้ขาดทุนหรือมีปัญหาได้ นะครับ และ ช่วงนี้ ท่านจะได้โชคลาภจากการพบปะเข้าสังคม พบปะเพื่อนฝูงมิตรสหาย นะครับ แสดงว่าดวงนะครับในเรื่องโชคลาภของท่านนะครับ ในช่วงต้นปีก็ได้จากคนรักคู่ครองในช่วงกลางปีก็ได้จากเพื่อนฝูงมิตรสหายการเข้าสังคม ส่วนการเงินในช่วงปลายปี เงินทองไหลมาเทมาหาเงินได้ง่ายมีราย ได้จากหลายแนวทางหลายแหล่งการเงินคล่องตัวคล่องมือการพูดการเจรจาที่สุภาพอ่อนโยน จะทำให้ธุรกิจของท่าน นะครับได้กำไรเพิ่มขึ้นแต่ ฟังไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนท่านต้องระวัง อาจมีเหตุให้ต้องออกจากงาน การติดตามถามหนี้ สินจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ส่วนใหญ่นะครับไปถามเธอไม่ได้คืน นะครับและไม่ได้คืนไม่พอนะ สร้างปัญหา เกิดการทะเลาะวิวาท ทำให้เกิดความวุ่นวายตามมาได้ด้วยเพราะฉะนั้น เริ่มตั้งแต่ต้นเลยท่าน อย่าพึ่งให้เขาหยิบยืมเงินในปีนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นท่าน ระวังให้ดีในเรื่องของการหยิบยืมเงินนะครับเพราะไปทวงแล้วจะไม่ได้นะ อันนี้คือในเรื่องของการเงินก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ ต่อมาด้านสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือดวงการงานไกด์ไลน์ทิศทางการงานของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาพรวมนะครับช่วงต้นปีการ ทุ่มเท การให้ความรัก กับการทำงานการทุ่มเทกับการทำงานการวางแผนความขยันความอดทนอย่างมีเป้าหมายอย่างมีวัตถุประสงค์ จะทำให้กิจการธุรกิจโครงการต่างๆได้รับผลตอบแทนแบบมหาศาลเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะ ถ้าเป็นโครงการระยะสั้นๆนะ มันจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ให้ระวังเรื่องงานอาจทำให้ท่านต้องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ นะเรื่องงานอาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็ให้ระมัดระวังการพูดการจาการติดต่อสื่อสารกัน นะครับส่วนกลางปี เรื่องของการงานท่านอาจจะมีโอกาสได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองจากการทำงานจากการสร้างผลงานจากสิ่งที่เป็นงานในอดีตแล้วท่านหยิบ ขึ้นมาทำหรือจากงานคนอื่นแล้วเขาทำไม่สำเร็จทำไม่เสร็จท่านเอาหยิบขึ้นมาทำหรือเขาถูกมอบหมายให้ทำต่อ นะครับจะเกิดผลดีกับตัวท่านมาก แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับระวังลูกจ้างบริวารหรือเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าเขาจะนำมาซึ่งความยุ่งยากความวุ่นวายความเดือดร้อน นะครับ มาให้กับท่านก็คือระวังนะคนที่มีอายุมากเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้กับท่านส่วนช่วงปลายปีการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับการงานงานประจำธุรกิจจะก่อให้เกิดรายได้ถ้าเป็นเจ้าของกิจการหัวหน้างานผู้จัดการก็จะเป็นคนที่มี นะก็จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถมาร่วมงานมาร่วมทีม แต่สำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับต้องรีบสร้างผลงานให้โดดเด่นให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล เพราะถ้าท่านไม่มีผลงานทำงานไร้คุณภาพก็มีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากงานเช่นกัน นะครับ ซึ่งพูดมาทั้งหมดทั้งมวลถึงตอนนี้ก็คือดวงโดยภาพรวม ทิศทางดวงโดยภาพรวมของชาวราศีกรกฎ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ ท่านก็จะได้เตรียมตัววางแผนเตรียมความพร้อมที่จะรับมือ นะครับ เพื่อจะให้ได้สิ่งดีๆ สิ่งที่สวยงามโชคลาภความร่ำรวยเข้ามาหาท่าน สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สุดท้ายจริงๆ ขอให้ชาวราศีกรกฎตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงมีความสุขสุขภาพแข็งแข็งแรงนะ สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรางวัลใหญ่พบคนถูกใจนอนหลับฝันดีครับ